เราจะเล่าเรื่อง leak แบบไวๆเป็นไฟล์ที่ถูกแกะออกมาจากชายคนหนึ่งที่เป็นเจ้าของเว็บ SWGT นะแล้วเขาก็แปะ Discord ตัวเอง ชื่อเซรูซ่านะ เจ้าของเว็บนะครับ ก็มีคนที่เอาของเซรูซ่าเนี่ยไปลง Reddit จ้ะ เอาไปลง Reddit ให้ใจดี นะครับ แต่ต้นฉบับอะคือเซรูซ่าเนี่ย เป็นคนแกะออกมา ซึ่งถามว่าทำไมมันถึงดูจริง เพราะว่าเซรูซ่าเนี่ยเป็นคนที่มีsocial credit สูง ถ้าโกหกขึ้นมานี่แม่งคือ social credit -999เลยอะเอาเป็นว่าน่าเชื่อถือมาก มันจะมีเรื่อง scroll นี่แหละนะครับ มันจะมีคำว่า Lord of the Ring Collab มาเลยนะ Special Scroll to celebrate Lord of the Ring Collab Lord of the Ring Collab Monster will random attribute นะครับ will be summon ใช่ไหมแล้วก็บอกว่า Water Frodo will not be summon อันนี้ที่ leak นะ ที่ leak มาจากไฟล์เกมนะ จากไฟล์เกมนะครับ บอกว่า collab จะมี scroll เพิ่มมา แล้ว scroll นี้จะเปิดไปได้โฟโดน้ำมาจ๊ะแปลว่าเขาแจกโฟโดน้ำหนึ่งตัวแน่นอน ค่อนข้างมั่นใจสามตัว ก็คือที่มีแน่ๆนะแกนดัฟ เลโกลัส อารากอน โฟโดเนี่ย มันมีเรารู้แล้วสี่ตัว ตอนนี้เขาครบรอบ 25 ปีพอดีเป๊ะเลย เดือนนี้เลย ครบรอบ 25 ปีเดือนนี้เลยฮะ Lord of the Ring อ่ะ อย่าลืมว่าทุกคนอันนี้รูปนี้ปลอมนะฮะ มีใครไม่เคยดู The Lord of the Ring ไหมให้เล่าให้ฟังคร่าวๆไหม สรุปแบบสั้นๆเลย มีใครไม่รู้จักเรื่องนี้มั่งที่มีกริฟฟินดอร์ถุยไหมแฮร์รี่พอตเตอร์ไอ้บ้าเอ้ยหัก10คะแนนบ้านกริฟฟินดอร์เดี๋ยวนี้นะผมเล่าให้ฟังคร่าวๆแล้วกันแบบสั้นๆเลยนะ เริ่มจากอะไรดีวะเซารอนเป็นแบบ จอมมารเขาสร้างแหวนขึ้นมาเพื่อจะควบคุมทุกเผ่าพันธุ์ในโลก Middle Earth อะไรประมาณนั้นใช่ไหมแล้วก็เกิดสงครามครั้งใหญ่แล้วก็โดนอิซิลดูตัดนิ้วออกไปแหวนก็หลุดออกมาเซารอนพ่ายแพ้ แต่ก็ไม่ได้ตายนะแล้วก็อิซิลดูเก็บแหวนไว้แต่ว่าเหมือนแบบก็ ไม่ได้ครอบครองจริงๆจังๆนะแล้วก็แบบเหมือนแหวนไม่เคยไม่ได้ครอบครองอ่ะก็มันก็วันหนึ่งมันก็ตกมาอยู่ในมือของบิลโบแบ็กกินที่เป็นปู่ของโฟโดนั่นแหละมันก็มาตกถึงรุ่นหลานนะครับ คือโฟโด มีคนรู้จักเป็นแกนดัฟแกนดัฟก็เลยแบบ เรียกว่ารู้ว่าเป็นแหวนของเซารอนนั่นแหละ ถ้าไม่ทำลายก็โลกก็จะถึงการล่มสลายประมาณนั้น ก็คือต้องไปทำลายแหวนที่เมาท์ดูมก็เลยมีกลุ่ม Fellowship of the Ring ขึ้นมานะประกอบไปด้วยกลุ่มฮอบมีฮอบบิทหลักๆก็มีนั่นแหละ ตัวหลักๆอ่ะอารากอนใช้ดาบใช่ไหมแกนดัฟคาทา เลโกลัสเอลใช้ธนู มีกิมลี่ใช้ขวาน มันเก้าคนมั้งฮะ แล้วมันมีใครอีกคนว่าที่แม่งทรยศตอนหลังอะโบโลเมีย โฟโดแซมพิปพินอีกคนชื่ออะไรวะเมอรี่ก็รวมกลุ่มกันเก้าคนใช่ไหมแล้วก็ระหว่างทางเนี่ยโบโลเมียก็ถูกเอาง่ายๆถูกแหวนครอบงำจะเอาแหวน จะขอแหวนจากโฟโดโฟโดก็หายตัวหนีไปอะไรเงี้ยโบโลเมียก็ในที่สุดก็ คืนสติได้แต่ก็ ตุเย่แกนดับก็ <coughs> สู้กับเบลล็อกใช่ไหมแกนดับสู้กับเบลล็อกตกเหมือนตกเหี่ยวไปกับเบลล็อกอ่ะเป็นอสูรนะ กลุ่มก็แตกนะครับในภาคแรก <coughs> แซมกับโฟโดก็เดินทางกันต่อ จบภาคหนึ่งต่อไปภาคสอง ภาคสองเป็นสงครามเจอกอลัมนะเจอกอลัม กอลัมก็เป็นฮอบบิทนี่แหละอีกอลัมนี่แหละตอนเป็นสมิกอลที่ฆ่าเพื่อนก็กอลัมก็แบบ ได้แหวนไปนั่นแหละแต่ว่าก็มันเหมือนไม่ได้ครอบครองถูกแหวนทำลายร่างกายจิตใจไปหมดไปอยู่ในถ้ำตั้งกี่เป็นร้อยปีอ่ะจนแบบ กลายเป็นชื่อกอลัมแทนลัมคือแบบเสียงแม่ง my precious เหมือนทั้งช่วยทั้งนำทางแต่ว่าก่อนนั้นก็คือกอลัมเองก็ถูกทรมานให้บอกถึงชายที่ตัวโฟโดอยู่เหมือนกันนะว่า ให้เซารอนรู้อะไรอย่างเงี้ย เรื่องแม่งยาวมากเราพยายามเล่าให้สั้นที่สุดนะ ภาคนี้แหวนก็เริ่มกัดกินโฟโดเหมือนกันฮะแต่ก็โฟโดเองก็มี skill เดียวของโฟโดก็คือความแข็งแกร่งทางจิตใจซึ่งไม่ค่อยแข็งแกร่งเท่าไหร่นะตอนนี้ก็เลยไม่ไว้ใจแซมด้วยนะ ก็ต่อสู้กองทัพภาคนี้สู้ซาลูมานนะ ฝั่งอารากอนไปสู้กับพวกซาลูมานเกิดสงครามที่เฮมดีฟ แล้วแกนดัฟก็มาในร่างใหม่สุดเท่สุดปังฮอบบิทก็ปลุกเอ็นขึ้นมาทำลายฐานซาลูมาน จบภาคสองภาคสองนี่สู้กันมันชิบหายภาคสุดท้ายคือภาคอะไรวะ Return of the King ใช่ไหมซารอนก็ จู่โจมเมืองมนุษย์เลยฮะ แล้วก็มีแบบ Witch King มาด้วยนะ Witch King ก็จะมีแบบฉากสำคัญที่แบบว่าให้ถูกทำนายจากกอร์ฟินเดลฮะ เขาบอกว่าประมาณว่า ใช้คำว่า no man อ่ะไม่มีใครฆ่าได้อะไรเงี้ยอ๋อแต่คำนายเต็มๆมันคือ not by the hand of man เออ will he fall เขาจะไม่ล้มลงด้วยมือของมนุษย์ประมาณนั้นที่คิดว่าแปลว่าแบบนั้นแต่ตัว Witch King มันแปลผิด เพราะว่าจริงๆแล้วแบบว่า no man นั่นคือผู้ชายนะครับแม่งโดนผู้หญิงฆ่านะครับ <laughs> โดนเอโอวินฆ่านะประโยคเด็ดของตรงนี้ก็คือ I am no man นะถ้า Witch King เสร็จอารากอนเปิดเผยตัวเองใช่ไหมเขาเป็น king นะ แล้วก็สุดท้ายก็ไป อารากอนก็ไปรวมทัพไปล่อลูกตาเซารอนใช่ไหมโฟโดก็ไป ถึงเมาส์ดูมไปเอาแหวนไปทิ้งเสร็จแล้วกอลัมก็แย่งแหวนไป แต่กอลัมก็ดีใจยูฮูตกลาวาไปจบ แหวนเจ๊งเซารอนล่มสลายอารากอนครองราชย์โลกสู่สงบโฟโดบาดเจ็บกายใจแซมก็กลับบ้านใช้ชีวิตกับลูกกับเมียจบแล้ว นั่นแหละ รวดเร็วทันใจ